วันนี้มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจได้ติดตามค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมในห่วงวันพระราชพิธีมหามงคลแหลกว่านะคะและหลายพื้นที่ก็มีการจัดทำบุญตักบาตรถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะเพื่อเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มต้นกันเลยค่ะที่ข้าวแรกนะคะ โดยหลายจังหวัดมีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรแล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 ค่ะ เริ่มต้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ที่บริเวณลานนาเสาธงศาลากลางจังหวัดสงขลานายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ค่ะโดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวสงขลาเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงนะคะโดยในพิธีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายความเคารพเบิกกรวยถวายเครื่องราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยมีพระเทพวชิระสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็นำคณะสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ทางนี้กองพันทหารปืนใหญ่ที่5กรมทหารปืนใหญ่ที่5ได้ทำการยิงสลุดหลวงจำนวน21 นัดบริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสงขลาเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
จากนั้นค่ะผู้นำศาสนาอิสลามนะคะก็ได้ประกอบพิธีดูอาขอพรและก็ผู้นำศาสนาคริสต์ประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและแสดงความจงรักภักดีรวมทั้งน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเสร็จพิธีสงฆ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้นำผู้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน74รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ค่ะ จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะก็เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรและถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพนักงานราชการและก็ลูกจ้างเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ภายในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์และถวายธูปเทียนแพและกล่าวถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำผู้เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณความว่า จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางในพระบรมราชานุวาทตลอดไปเสร็จแล้วค่ะผู้ร่วมพิธีได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชาเป็นอันเสร็จพิธีอย่างสมพระเกียรติค่ะ ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะนายสักการะกบิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีทางศาสนามหามงคลถวายพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนายกเล้ากาชาจังหวัดสตูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลผู้นำทางศาสนาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีค่ะเริ่มด้วยประธานเนี่ยเดินทางมาถึงและถวายดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมอ่านราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลและมีดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจากนั้นเริ่มพิธีทางศาสนามหามงคลตามลำดับศาสนาแต่แก่ศาสนาพุทธค่ะจัดให้มีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลศาสนาอิสลามโดยผู้นำศาสนาอิสลามประกอบพิธีดุอาขอพรและศาสนาคริสต์ที่มีการอธิษฐานภาวนาขอพรค่ะ
จากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็นำส่วนราชการรวมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาศาลากลางจังหวัดสตูลท่ามกลางบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีก่อนปิดท้ายพิธีด้วยดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาทั้งนี้ก็เพื่อรวมกันแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงมีต่อแผ่นดินและพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะที่บริเวณลานหน้าพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงหัวหน้าผู้พิพากษาศาลจังหวัดพัทลุงหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยประชาชนต่างแต่งกายสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมพิธีทำบุญตักบาตรจำนวน73รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2568จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะได้นำหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินพร้อมลงนามถวายพระพรค่ะจากนั้นเป็นพิธีทางศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์และศาสนาพราหมณ์ซึ่งเป็นพิธีทางศาสนามหามงคลถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2568ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะเดียวกันในตลอดทั้งวันของจังหวัดพัทลุงค่ะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลบริเวณศาลหลักเมืองมีการนำจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แล้วก็บำเพ็ญเป็นสาธารณกุศลด้วยค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดตรังค่ะ โดยจังหวัดตรังก็จัดขึ้นที่หอประชุมจังหวัดตรัง มีนายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ โดยพร้อมใจยึดมั่นในอุดมการณ์เป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดิน เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ภายในพิธีผู้เข้าร่วมได้ร่วมกันกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทางแสดงเจตจำนงในการเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดิน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตโปร่งใส อุทิศตนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนค่ะ
ที่วัดตานีนราสโมสรพระอารามหลวงจังหวัดปัตตานี นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีพระโสภณวชิรนายกเจ้าคณะจังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก พิธีค่ะเริ่มต้นด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยถวายธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระสงฆ์หายศีลและเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นประธานในพิธีและผู้มีเกียรติถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานสงฆ์และผู้ร่วมพิธีกรวดน้ำรับพร หลังจากนั้นค่ะประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีประจำจุดตักบาตรที่บริเวณริมแม่น้ำปัตตานี ระหว่างสะพานเดชานุชิตและสะพานซักเซนี พร้อมนำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรอย่างพร้อมเพรียง ทางนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดยะลานะคะ นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็เป็นประธานในพิธีทางศาสนามหามงคล ศาสนาอิสลามเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ณ หอประชุมสิริสวัสดิธรสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา ผู้นำศาสนาอิสลาม ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและก็ประชาชนชาวไทยมุสลิมในพื้นที่เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ พิธีเริ่มต้นเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนลงนามถวายพระพรชัยมงคล และร่วมพิธีขอดุอา หรือการขอพรต่อองค์อัลลอฮ์โดยมีนายรุสดีบาเกาะ ผู้แทนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา เป็นผู้นำขอพร เพื่อถวายพระพรให้ทรงมีพระชนมายุยืนนาน ทรงมีพระนามัยสมบูรณ์ และทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านานค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศของแต่ละจังหวัดค่ะในการจัดพิธีทำบุญตักบาตรแล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 นั่นเองค่ะ